สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องดีพร้อมฟาร์มฮักเนาะค่ะ บรรยากาศในมื้อแลงค่ะ มีการปรับเปลี่ยนค่ะ รูปแบบการ อ่า มัดควายเนาะ เฮาเฮ็ดคอกใหม่จ้ะ จะปรับปรุงตรงนี้มันจื้น ที่นี่ก็จะเฮ็ดให้กว้างขึ้นค่ะ จะเฮ็ดแบบเป็นโรงเรือนแบบคุณค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนเฮาก็จะมัดไว้รอบนอกค่ะ มีการก่อ อ่า เทิบค่ะ ตี เขาเอิ้นว่าตีโค้งใหม่เนาะ เอาไว้ให้เด็กน้อยค่ะ ออกไปหากินได้ตามสะดวกเลย แต่ว่าแม่พันธุ์แม่หลักเขาก็จะมัดใส่หลักไว้ค่ะ จะได้จากตัวเบิ่ง ทางออกทางนั้นก็จะจงไว้ค่ะ เป็นรถ อ่า เข้าออกค่ะ สำหรับคนหญ้าเนาะจ้ะ ตอนนี้พักแปลงค่ะ เด็กน้อยจะได้กินฟางแล้วก็หญ้าแพงเล็กน้อยค่ะ สำหรับหญ้าสด กะสิแกะค่ะ จะเป็น อ่า แม่ลูกอ่อนค่ะ เขาก็จะให้เขาอยู่หลักฝั่งเดียวกันเบิดจ้า ง่ายต่อการดูแลเนาะจ้ะ เขาจะได้รู้ว่าแม่ใดเป็นจั่งใดค่ะ เอาน้องพร้อม
มึงขี่ไปมึงมีผัวเนาะ
หมุนไปทั่ว ส่วนพ่อพันธุ์กะยังอยู่ที่เดิมจากปานเพชร การใส่ อ่า คอกกะเฮ็ดแบบนี้มันได้สอดไม้ค่ะ ม มัด มัน มันก็สิเฮ็ดให้ช้าได้ค่ะเนี่ย เฮ็ดแบบสมัยโบราณ สอดใส่แล้วก็มัด มันก็สิยากต่อการเอาเข้าเอาออกแต่ละมื้อค่ะ แล้วก็จะเฮ็ดแบบนี้เราก็จะได้ประหยัดเวลาค่ะ สะดวกสบายแด่ ก็เว้น เว้น เว้น อ่า เสาเว้นเสาค่ะ ตรงนี้มัด นี่แหล้วเขาคันเข้าเขาสิหาหม้องหะหม้องหานเด้อบัดนี้ ตัวใดที่บ่คุ้นคนเขาก็จะได้คุ้นคนค่ะบัดนี้ เพราะว่าเราสิได้เข้าหาเขาได้ง่าย เด็กน้อยก็สิได้มาเล่นรวมกัน ตรงนี้เป็นรางอาหารสำหรับเด็กน้อยในคอกจ้ะ โอ้ย กินเหี่ยบัดนี้เหยียบแล้วก็บ่กิน หัดเด็กน้อยกินอาหารจ้า แล้วก็หญ้าสดยามมื้อแลง ตัวนี้เป็นหญ้าในค่ะ และดูเหมือนกว้างขวางขึ้นค่ะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ ไม้ก็บ่มีเทื่อ ต้องไปหาไม้เพิ่มเนาะจ้ะ เฮ็ดไปประมาณ เจ็ดมื้อก็สิบ่แล้วติ จากอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ค่ะก็สิเข้ารูปเข้ารอยค่ะ ส่วนอ่างซีเมนต์เราก็มีแล้วค่ะ ขาดแต่ว่าเรา มัน มันแตกง่ายเราต้องไปใส่ปูนค่ะ เคลือบอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ การให้อาหารรางน้อย รางต่ำ บ่แม่นรางต่ำ มันตื้นค่ะ ไม้แค่สองแผ่น มันเหี่ย เพราะว่าควายเขากินเขาก็สิสะบัด ซิดออก เหี่ยปากจ้ะ ก็เสียดาย มาเก็บตัวบัดนี้ อันนี้บ่ทันได้เหยียบย่ำเขาทั้งบ่ทันได้กินขี้กินตัวอื่นเหยียบ ก็เขาก็ยังกินอยู่จ้ะ อยากไล่แต่เสียงเขาเคาะนี่ล่ะ มันมีเหล็กสลับไม้จ้ะ มันก็สิดังเคิงเคิงอยู่เบิดคืนจ้ะ งบประหยัดแกะของเก่าออกค่ะ แต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ตัด สิได้แกะใหม่ เราก็สิใส่ใส่ไม้แท่งเดิมนี่ค่ะ ไปฝังหลักแล้วก็ตอกมัดใหม่ ค่ะ น่าจะได้อีกตัวหนึ่งตรงน้องยืนอยู่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าตัวค่ะ ฝั่งนี้ ว่าจั่งซั้นคันบ่มัดค่ะ ตัวใดร้าย ตัวใดกินหลาย เขาก็สิไล่หะไล่ซนกินจ้ะ เฮ็ดให้ควายน้อยหรือควายตัวอื่นเนาะที่เขารู้อยู่นะ เขาสิบ่ได้กินส่ำหมู่จ้ะ เอานอนซะลูก เออ นอนตรงนั้นนะ นอนตรงนั้นนะ น้องใบเฟิร์น เนี่ย ควายน้อยสิได้แล่นออกกำลังกายจ้ะ แม่เงิน นอนตรงนั้นเด้อ ย้ายคอกให้ไหม แล้วตรงนั้นมันจื้นนะลูก นี่เห็นบ่ เป็นคอกปิดประมาณสี่คูณสาม มันชื้นแล้วค่ะเนี่ย จักหน่อยมันแห้งเราก็เอาดินเข้าได้สบายจ้ะเนี่ย แล้วก็สิเก็บขี้เก็บเยี่ยวของเพิ่นง่ายขึ้นค่ะ ปีนี้นะคะ ก็จะเหลือแม่ควายที่เตรียมคลอดแค่แม่ อ่า สาวน้อยค่ะ แม่ท้องแรกค่ะ พี่สมปรารถนา เนี่ย น้องเฟิร์น ดื้อไหม ดื้อไหมคะ ลูกของพ่อไหมค่ะ ระวังแต่แม่นะลูก ระวังด้วย
แม่ อันนี้พ่อมาใส่ให้ควายดิ
ครับให้มันนอนลูก
อ๋อ
นอนแล้วแหละ
มุกดาแม่มุกดาก็น่าขึ้นมานอนนี่เด้
เออ น้องเฟิร์น โอเค เดี๋ยวเขาจะมานอนรวมกันลูก
กับดัมเบล
โอเค ไปลูก อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
แต่มังกรนอนบ้าน
เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นจั่งใด เราเฮ็ดไปฮอดใดอีกก็จะมาอัปเดตให้พี่น้อง <laughs> ชมกันค่ะ มีการปรับเปลี่ยนคอกโดยใช้วัสดุและอุปกรณ์เดิม สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ